สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พาไปเลาะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือที่นาแปลงของน้องชายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูของ ของหนูเองนะคะ แปลงของหนูก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดุยน้ำนาบแล้ว ดุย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  นี่นี่ดูพระอาทิตย์ตกดิน สวยไหมคะ พระอาทิตย์ตกดิน ชอบค่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากนะคะ แต่ก่อนก็ จะมีเถียงนาน้อยนะคะ แต่ก่อนจะอยู่ทุ่งนา นี่เขาดูเถียงถ่ายรูปเถียงนาน้อยตรงโน้นตรงโน้นจะเป็นเถียงนาน้อยน้อยน้อย สวยงาม ไปค่ะ ไปดูกันเลย บรรยากาศยามเย็นนะคะ ใครไม่เคยเห็นก็เห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาแบบกว้าง แต่ก่อนจะเป็นป่าทั้งหมดเลย ทีนี้คนก็มาบุกเบิก เอารถแมคโครมา มาทำเป็นแปลงที่นากันหมดแล้วนะคะ แต่ก่อนก็จะมีน้ำ เต็มเลย พื้นที่ตรงนี้จะไม่ใช่ที่นานะคะ เป็นพื้นที่ มีป่า มีป่ารกเยอะแยะเลย พื้นที่ตรงนี้ นี่ก็มาเป็นทุ่งนาหมดแล้ว อันนี้ค่ะคือแปลงข้าวของหนูเอง หลังจากโดนน้ำท่วมไปแล้วนะคะ ก็เพิ่งฟื้นค่ะ นี่เพิ่งฟื้นไปได้สิบวัน ยังไม่ได้โรยปุ๋ยเลยนะคะ นี่จะแบ่งโซนเป็นแปลงใครแปลงมันนะคะ อันนี้ของป้า อันนี้ของ พี่ พี่ของน้าอีกทีหนึ่ง ของเขาจะสวยเขาใส่ปุ๋ย แต่ส่วนตัวไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เนี่ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ก็เดี๋ยวถ้ามีแดดสักพักมันก็จะขึ้นมาละ คือถ้ามีแดดขึ้นมาแล้วข้าวจะสวยนะจะก็จะไปเร่งปุ๋ยตอนนั้นแหละ จะไปใส่สูตรสิบห้าสิบห้านะคะ นี่พาเลาะทุ่งนายามเย็นเลย แต่ตรงนี้สวยนะคะ ตรงนี้สวยอยู่ ที่เห็นตรงนี้คืออะไรคะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางค่ะ ตรงนี้ เจ้าที่เจ้าทางที่นาที่ไร่ ดุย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 นี่แล้วดุยดุย อันนี้จะพาไปดูตรงที่ หนูเพิ่งดำนาไปนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมเมื่อช่วงสิบวันที่แล้ว มันท่วมหกวัน ข้าวเลยตายหมดทีนี้ก็ไปแซมใหม่ ไปแซมใหม่ข้าวก็ยังไม่ฟื้นเลยนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะปีนี้ก็คือว่า อืมข้าวอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ แต่ก็รอดูอีกหนึ่งเดือนนะคะเพราะว่ามันจะออกข้าวมันจะออกช่วง มันจะแตกกออีกช่วงหนึ่งช่วงกันยาแล้วก็มันก็เริ่มจะท้องช่วงตุลาแล้วก็เริ่มเกี่ยว เริ่มเกี่ยวประมาณ ปลายปลายตุลานั่นแหละค่ะมัน ช่วงข้าวที่มันมีอายุงานน้อย ช่วงอายุเขาน้อยเขาก็จะออกเร็วนี่ นี่จะรอดไหมคะ นี่ค่ะผลของการน้ำท่วม นี่ตรงนี้เลยค่ะ คือว่าที่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทราบแบบนี้เพราะว่า หอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่มันกินและทำไมตรงนี้มันสวยคะ อืมช่วงหนึ่งนะคะมี ไปซื้อก้าเขามานะคะหนึ่งศูนย์ห้าอะไรทีนี้ก้าเขาหมดค่ะ อืม รู้สึกว่า น้องสะใภ้น้องสะใภ้ของคนที่หนูไปซื้อ พันกล้าเขานะคะ เขาก็ไปถอนเอาหมดเลยแกเลยบอกว่ากล้าไม่พอนะหนูก็เลยมันก็เลยแบบเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้นี่ประมาณฉากประมาณนี้ทีนี้ก็เลยตรงนี้นะคะก็เป็นข้าว ผสมนะคะมะลิเตี้ยแล้วก็กขสิบหกดูสิคะข้าวผสมเยอะเลย มันก็จะรอดูว่ามันจะฟื้นไหมนะคะแต่น่าจะฟื้นนะคะถ้าน้ำไม่ท่วมเพราะว่า ตอนนี้จะเป็นเดือน เดือนอะไรเดือนกันยาจะเข้าเดือนกันยาแล้วเนาะสิงหากันยาอีกเดือนหนึ่งน่าจะฟื้นนะคะ นี่จะเป็นข้าวที่เอาไว้เป็นข้าวเหนียวนะคะเอาไว้รับประทานแต่ทั้งหมดของหนูจะเป็นข้าวเจ้าหมดเลย ข้างบนก็สวยนะคะแต่เดี๋ยวจะพาเลาะเลาะไปข้างบน อันนี้คือ แปลงของหนูนะคะเขตนี้ เห็นสระน้ำนะคะตรงนั้นจะมีสระน้ำก็ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วจะนี่จะเจอเจ้าที่นี่ก็มีแค่นี้ของหนู ประมาณแปดไร่แปดไร่สองงานกว่า มีความสุขมากนะคะได้กลับมาทำนาแล้วแบบ มันรู้สึกว่ามันปล่อยวางได้เยอะเลย อันนี้ก็ น่าจะฟื้นแล้วนะคะเนี่ย นี่อันนี้ก็พาไปดู มีทั้งดินมีทั้งโคลนใช่ไหมคะ ไปดิดุยดุยมานี่แล้วดุยดิดุยมานี่แล้ว มานี่มานี่ นี่ค่ะนี่ก็ยังไม่ฟื้นเท่าไหร่ ก็รอดูว่าฝนจะตกไหมก็ ไม่อยากให้ตกเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าตกแล้วก็จะท่วมหมดเลย เผอิญว่าหนูก็ใส่ข้าวผสมแล้ว เห็นเตี้ยๆอย่างนี้นะคะมะลิเตี้ยนะคะกขหกเป็นเป็นเป็นกขหกเตี้ยแล้วก็ ตรงโน้นจะเป็นกขหกต้นสูง เป็นไงคะข้าว ผสมไหมคะผสมปนเปหมดเลย โอ้โหตรงนี้ก็เป็น ยังไม่ฟื้นเลยต้องเอามาแซมอีก นี่ ชีวิตอยู่กับทุ่งนา อันนี้ฟื้นแล้ว ตรงโน้นจะเป็นแปลงของเพื่อนนะคะ ถัดไปจาก นี่ถัดไปจาก เส้นนี้ เห็นไหมขนาดนี้จะเป็นแปลงของเพื่อนทั้งหมดเลย ค่ะ แต่ก่อนก็มันมันก็รกหรอกค่ะ แต่ก่อนจะมองไม่เห็นที่นาของใครของมันเลย เพราะว่า เป็นป่าเยอะมาก ทีนี้มันมองทะลุปโป่งหมดแล้ว เพราะว่า เขาก็เอาไปทำถนนทำอะไรเขา ใช้เป็นพื้นที่ทำนาหมดเลยค่ะ เพราะว่า มีสวัสดิการประกันรายได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง ประกันรายได้บ้างส่วน นี้เมื่อคืนฝนตกใช่ไหม ตกค่ะเมื่อคืนทางนี้ฝนตกนะคะ ก็ตกไม่เยอะ ถ้าตกเยอะกว่านี้ท่วมแน่นอนเลยถ้าสามสี่วันติดท่วมนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ มาดูข้าวเหลาแตก อันนี้คือข้าวเหลาแตกนะคะ อืมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าปล่อยน้ำออกมา ต้องรอน้ำต้องรอฝนตกอีกทีหนึ่งนะคะจะ ก็จะใช้กระสอบปุ๋ยนะคะใส่ดินเข้าไปดิน มันแบบว่า เราจะได้ปิดน้ำอยู่นะคะ อันนี้คือข้าวเราแตกค่ะ แล้ว <laughs> ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ อันนี้จะเป็นข้าว ข้าวกขอสิบห้าค่ะ นี่ค่ะพอดีก็ ทำไมถึงเป็นแบบนี้คะ คือทดลองดูค่ะว่า ตัวไหนจะสวยกว่ากัน แต่ก็คิดว่ามันสวยทั้งสองแบบนะคะอันนี้ก็สวยมาก อันนี้ก็ เดี๋ยวสักพักก็ เริ่มท้องละตอนนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งปีหน้าก็จะใส่แค่กขสิบห้านะคะ พอดูแล้วก็คือโอเคเลย นี่เรามาดูกันค่ะเป็นคลิปวิดีโอยาวนะวันนี้นะคะ พาไปเลาะทุ่งนาจริงเลยนี่ นี่ก็พาเลาะ อันนี้นะคะก็จริงก็ไม่ได้เก็บกักเก็บน้ำอะไรนะคะมันก็เลยไม่ค่อยสวยแต่ก็ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยที่เป็นกิโล อืมเป็นยูเรียนะคะแล้วก็เริ่มฟื้นนิดหนึ่งโน้นตรงโน้นจะเป็นกอใหญ่อยู่ทางนี้นะคะ นี่ค่ะถ้าสมมติว่า ตรงนี้เป็น ตรงนี้ตอนนั้นหว่านก้าค่ะหว่านก้ามะลิเตี้ยนะคะ แต่ถ้าปีหน้าจะไม่หว่านพันก้าละ นี่ โอ้น้ำแห้งหมดแล้ว เออ ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเป็นกอแล้วสักพักแล้ว มันจะไปแซมข้าวดีกว่าตรงนี้ก็ยังว่างอยู่เลย นี่ค่ะก็ขอสิบห้าเป็นไงคะ นี่ค่ะถ้าใครทำนาแล้วได้ต้น แบบนี้นะคะรับรองค่ะ ทำนาก็รวยได้เช่นกันนะคะนี่ ต้นข้าว สวยอะค่ะสวยมากๆเลย นี่ นี่นะคะ เป็นไงคะต้นข้าวตรงนี้ นี่ค่ะพรุ่งปีหน้านะคะ อยากได้แบบนี้ค่ะ อืม ปีหน้าน่าจะจัดการให้มันเป็นแบบนี้ มันก็สวยไม่แพ้กันตรงนี้ อืมตรงไหนลุ่มๆหน่อยก็จะสวย อันนี้ก็ขอหนึ่งศูนย์ห้านะคะ เฉพาะแปลงนี้หนึ่งศูนย์ห้านะคะ จะเป็น ส่วนใหญ่ของหนูก็จะเป็นปลอดสารพิษไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ค่ะ อาจจะใส่แบบบางๆนะคะ ก็ อาจจะใส่แค่สิบห้าสิบห้าบางๆนะคะ ตรงว่าตรงไหนที่มันไม่ค่อยสวยก็ โรยยูเรียแค่หนึ่งกิโลแค่นั้นแต่ แค่ตรงนั้นแหละค่ะ แค่ตรงน้ำท่วมตรง ชี้ให้ดูตรงนั้นเลยโรยยูเรียไป ก็ใส่ปุ๋ยสูกไปให้แตกกอ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเลย เกิดคำถามว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยเขาบอก หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ย <laughs> บอกว่าทุ่งนาของหนูมัน สวยงามอยู่แล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เห็นไหม ไม่ใส่ปุ๋ยเลย แล้วก็จะมาดูตรงนี้แปลงนี้นะคะ ไปเราเข้าไปดูแปลงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ จะกลับบ้านละ อ๋อวันนี้มาดูทุ่งนาให้เต็ม นี่ค่ะ นี่ สวยไหมคะนี่ ว่าสวยอยู่นะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ อืม โอเคค่ะ ผ่าน บ๊ายบายนะคะ วันนี้นะคะ กินข้าวให้อร่อยทานข้าวให้อร่อยนะคะ บ๊ายบาย